งานดีเวอร์เวียร์ ศุกลวัฒน์เปิดโหมด daddy ลุยภารกิจฟิตหุ่นเพื่อลูกน้อย เริ่มภารกิจฟิตหุ่นเตรียมความพร้อมอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับพระเอกซุปตาร์เวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศวัย 37 ปี ที่กำลังจะเปลี่ยนโหมดเป็นคุณพ่อเต็มตัว ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า เมื่อล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ถือโอกาสดี ใช้พื้นที่บนอินสตาแกรม @เวียร์19 ประกาศความตั้งใจครั้งใหม่เพื่อลูกน้อย ซึ่งนั่นก็คือการกลับมาดูแลรูปร่างให้ฟิตแอนด์เฟิร์มอีกครั้ง หลังห่างหายจากโมเมนต์เข้ายิมไปนาน โดยเจ้าตัวได้ระบุรายละเอียดผ่านแคปชั่นว่า หลังจากห่างหายไปนานมากๆ น้ำหนักขึ้นมา 5-6 กิโล เพื่อถ่ายงาน ตอนนี้ได้เวลากลับมาฟิตอีกครั้ง เตรียมตัวฟิตร่างเลี้ยงลูก ฮ่าฮ่าพ่อพ่อพ่อพร้อมอุ้มอุ้มครับวิกกี้เอ็กซ์เพลเลอร์พร้อมกันนั้นเวียร์ ศุกลวัฒน์ก็ยังได้แนบภาพถ่ายในโหมดถอดเสื้อ เผยสัดส่วนกล้ามเนื้อก่อนเริ่มภารกิจ เพื่อเป็นการคอนเฟิร์มความตั้งใจให้แฟนๆได้ส่องกันอีกด้วย เรียกได้ว่าคัมแบ็กรอบนี้แดดดี้เวียร์พร้อมจัดหนักจัดเต็มไม่มีคำว่าแผ่วแน่นอน ขอขอบคุณภาพเวียร์ ศุกลวัฒน์ภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก.com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ